สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นี่ครับ อันนี้ พ่อใหญ่กานต์พามาเบิงหน้าไห่หนองพี่น้อง ย่านฝนตกหลายไถเฉพาะไห่หนองซะก่อนเพราะว่ามันบ่ทันเนาะ อ่านาโคกแล้วแล้วเหลืออันนี้หน้า อีกหมองหนึงพี่น้อง ไห่หนองเป็นไห่หนองเนาะ นาโคกคือกันนั่นแหละครับ แต่อยู่แต่เป็นไห่หนอง เออแต่ว่าอีกหมองหนึ่งเนาะครับเนาะ มองที่ปลาลงหลายๆในล่ะพี่น้อง อ่าพอยการเอาปลาสองสามรอบพุ่นตะกี้ ปีกายนี่โอ้ยปลาหลายพี่น้องปลาเข็งปลาคอนี่หลายเนาะ อ่าลีแต่ว่าลีมันบ่ค่อยดีพ่อใหญ่กานต์ก็เลยให้เพิ่นมาเฮ็ดหม่องตรงลีใหม่พี่น้อง นี่ครับเอาดินมาใส่ใหม่เฮ็ดทิศทิศทางน้ำใหม่พี่น้องเพราะว่า ตะกี้ทิศทางน้ำมันอยู่พุ่นเนี่ยเห็นบ่ปากลีมันอยู่หั่นบ่ ลีพยาการก็บ่ได้เก็บเด้อ <laughs> ลีนาโคกไฟไหม้ซ้ำ อ่าลีลีมองนี่นี่สายหนอให้น้องนี่บ่บ่ไหม้บัดนี้เวลาจุดไฟไปมันบ่ไหม้นาโคกลืมเบิ่งมานี่ ไฟไหม้ซ้ำ <laughs> ซื้อมาใส่ใหม่หั่นเหรอ นี่แหละครับนี่ตะกี้น้ำทางน้ำมันอยู่พุ่นเนี่ยทางน้ำมันอยู่พุ่นมันไหลตรงลงมานะไหลตรงกับคันแท่มา อ่ามันมามามองนี่ที่นี่พยาการ ว่ามันหัวพี่น้องเนี่ยแถวแถวนี่มันเป็นตอไม้มันหัวพี่น้องมันหัวพอมันหัวปุ๊บนี่ ย่ามปลาย่ามปลาลงหลายๆย่ามน้ำหลายๆนี่ฝนตกแห้งๆนี่ หัวพี่น้องปลาลงหูลงหยังบัดโอ้ยบ่ได้ปลาก็เขาละลีก็ขาดบ่เนี่ยปล่อยการเลยเฮ็ดทิศทางน้ำใหม่มาเนี่ยถมดินเข้ามาแล้วก็เฮ็ดจะเฮ็ดมองนี่พี่น้อง มองพยาการปล่อยน้ำออกเนี่ย ในมองนี่ละ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเอาบะจกเอาหยังมากลใหม่พี่น้องเนาะ เอาบะจกเอาเอาเอาบะจกเอาหยังมากลใหม่เพราะว่า เฮ็ดปากทางน้ำสักเม็ดหนึ่งน่ะนะ เฮ็ดตรงลีสักเม็ดหนึ่งมันถึงจะได้ ถ้าเฮาเฮ็ดแคบนี่น้ำมันไหลบ่ทัน น้ำมันไหลบ่ทันพอไหลบ่ทันปุ๊บมันก็จะล้นคันแท้ เพราะว่าล้นทางพุ่นละนี่นี่ปีกายมันล้นทางพุ่นน้ำมันไหลไปทางน้ำมันแห้งหลายๆเท่พี่น้องน้ำน้ำแห้งหลาย พอน้ำมันไหลบ่ทันก็ล้นทางล้นทางกับโอ้ยเดี๋ยวทางมันสิขาดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยพยาการก็เลยว่าสิเฮ็ดใหม่ครับ นี่ครับรถไถสามคันคูโบต้าพี่น้อง อืมรถไถสามคันคูโบต้า อ่าไถให้น้องไถตั้งแต่ เช้าพะละพี่น้องยังบ่ทันแล้ว อ่าคันพูนก็จอดเอาเขียดอยู่พี่น้อง <laughs> กดเอาเขียดไปนำเขียดเขียดกะหลายพี่น้อง เอากบเอาเขียดกบหน่อยเขียดกับเขียดนี่ เขียดอีโมลำพัน <laughs> เขียดอีโมพี่น้องก็พอได้อยากได้กินอยู่ดอก อืมหากินหาอยากไปนำหากับข้าวกับปลาไปนำพี่น้อง นี่ครับ นี่รถไถคูโบต้าซุ่มพี่น้องทั้งนั้นละพี่น้อง มาซอยกันไถ แต่กระจายเงินคือเก่าเด้อพี่น้อง <laughs> บ่แม่นว่าพี่น้องบ่ได้จ่ายเงินกระจายเงินคือเก่าเนาะเพราะว่ารถมันกินน้ำมันปีนี้น้ำมันแพงๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขาจะราคาส่ำไหนบ่ฮู้เนาะก็ค่อยว่ากันไป แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์คำนวณเบิ่งนี่ปีปีหกห้าที่จะผ่านมานี่ ราคาข้าวน่าจะดีขึ้นนะ อ่าเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจอีหยังก็แพงเบิด เออแต่ว่าข้าวก็ปรับราคาขึ้นอยู่เด้ข้าวแห้ง ตอนนี้ตันละ หมื่นสี่พัน แล้วพี่น้องข้าว เนาะราคาข้าวก็ได้ ข้าวแห้งแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ก็บ่มีข้าวขายแล้วล่ะมีแต่เหลือถ้าขายเบิดก็บ่มีกิน ก็ปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นนะพี่น้อง แต่ว่าปีหน้าทิศทางเข้า ตลาดเข้าก็น่าจะโอเคอยู่เนาะซุมหงสีผู้ผู้รับซื้อก็น่าจะ ราคาดีกว่าเก่าอยู่พี่น้องนะบ่ว่าข้าวสดบ่ว่าข้าวแห้ง อืม บ่ว่าข้าวสดบ่ว่าข้าวแห้งหั่นล่ะ นี่ครับ รถไถซอยกันไถมันก็แล้วเร็วพี่น้องเนาะ มือหนึ่งก็ได้หลายไร่ นี่ครับค่ารถไถปีนี้ก็ขึ้นราคาแน่เนาะเพราะค่าน้ำมันมันแพงค่าน้ำมันมันขึ้น ตกไร่ละหกร้อยพี่น้อง ชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ ไถก็ปั่นเด้อพี่น้องบ่แม่นไถอย่างเดียวเด้ไถปั่นเด้อ ไถพร้อมปั่นนี่ไร่ละหกร้อย อืม ก็ดีกว่าเฮาเอารถอีแต๊กดีก็สมัยตะกี้ละพี่น้องเนาะ มีรถไถก็ผ่อนแรง ไปหลายผ่อนแรงไปนำ นี่ครับรถไถดินมันซุ่มช่วง เอ่อประมาณต้นต้นเดือนที่ผ่านมานี่โอ้ยวันที่หนึ่งที่สองนี่ฝนตกแห้งหลายพี่น้อง หลายมือสองมาสองมือสามมือพอดีฝนตก แต่ว่าแถวนาโคกนี่ตกบ่ค่อยแห้งเท่าใด แต่แถวอยู่ในชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์นี่โอ้ตกแห้งพี่น้อง ตกแห้งหลาย นี่แหละครับพ่อใหญ่กานต์ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าถึงฤดูเข้าสู่การเฮ็ดหน้าแล้วเด้อพี่น้อง ไถกบหน้าดินไว้หน้ามองนี่พ่อใหญ่กานต์บ่ได้ไถ ไถหุดเด้บ่ได้ไถหุดจักเทียเลย กะมาไถเอาโลดเนาะมาไถเอาโลด มาไถพลิกหน้าดินไว้ตากดินไว้ แต่ว่าซุ่ม คันแท้พุ่นหญ้าซุ่มคันแท้พุ่นพ่อใหญ่กานต์มันมันหกโพดพี่น้องหนูมันหนูมันจะมาอยู่พ่อใหญ่กานต์ก็เลยสุมไฟนี่หญ้าคันแท้น่ะ อืม แล้วว่าส่วนมากแล้ว ซุ่มซุ่มทั้งพุ่นนี่มันเป็นฟางอัดฟางแล้วพ่อใหญ่กานต์ก็บ่ได้เผาเด้ พ่อใหญ่กานต์ในไหหน้าพ่อใหญ่กานต์จะบ่เผาเนาะ อ่าให้มันเป็นสารอินทรีย์วัตถุไปพี่น้องให้เป็นอาหารของเขาไป อ่า ดินก็จะสมบูรณ์ไปนำเนาะ ซุ่มอินทรีย์ซุ่มหยังก็จะบ่ได้เซลล์พวกเซลล์พวกหยังมันจะบ่ได้ตายไปพี่น้อง นี่ครับเข้าเฮ็ดนาก็เฮ็ดแบบนาอินทรีย์นี่แหละ ดีเนาะ เอาคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งนาโคกครับผมกำลังไถหุดเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบสามพฤษภาคมวันพืชมงคลถือว่าฤกษ์งามยามดีวันวันวันดีเนาะ อ่าพ่อใหญ่กานต์ก็จะได้ หว่านข้าวหว่านน้ำพี่น้องพ่อใหญ่กานต์ก็จะได้หว่านข้าวหว่านน้ำเนาะไผสิหว่านน้ำก็พร้อมกับหว่านเด้อพี่น้องแล้วก็มาเฮ็ดนำกันพี่น้องแชร์ประสบการณ์กัน การใส่ปุ๋ยแน่เนาะการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาการใส่ใจจะใส่ปุ๋ยช่วงไหนช่วงไหนนี่มาเฮ็ดนำกันก็ได้พี่น้อง อืม ตอนนี้ฝนทิ้งช่วงแล้ว ก็ไล่ไล่ไถซะก่อนพี่น้อง ไถหนองไล่ไถให้หนองซะก่อนนาโน่นทางพูนทางเทิงๆพูนพยาการก็ยังบ่ทันได้ไถดอกเพราะว่ามันเป็นมันไถนาพยาการใส่มันไถนาไว้ ประมาณปลายเดือนมั้งน่ะพยาการจะเอาออกพอออกแล้วถึงจะไถพี่น้อง อืมแต่ว่าใส่ข้าวเจ้าดอดอกทางพุ่นเนาะพยาการใส่ข้าวเจ้าดอ เอาคลิปนี้พอสำนี้ครับผมพูดหมอพุ่นได้เขียดอีกแล้วพี่น้องเอาปอบ <laughs> ได้กบได้เขียดอีกแล้วเว้ยโตบักใหญ่หนึ่งเว้ยดิล่ะ เออ ได้แนวกินบ่นี่ อ่ะพอสำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ